คือจู่ๆก็เกิดกรณีที่ไทยรักษาชาติเนี่ยจัดเรียงลำดับสสปาร์ตี้ลิสต์
อืม
แล้วเดิมทีเดียวไทยรักษาชาติเนี่ยต้องการที่จะเอาขุนพลแกนนำเสื้อแดง
ครับ
เป็นตัวหลัก
เป็นตัวชูโรง
ในการเดินสายปราศรัยพูดง่ายๆคือเป็นพรรคเสื้อแดงอะ
อ่า
แต่จู่ๆพอ กางบัญชีรายชื่อออกมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคล้ายๆการหักหลังหรือบางคนบอกเป็นการล้างบางโกยเอาบรรดาเสื้อแดงไปไว้ท้ายๆตารางหมดเลย
ยกเว้นอาจจะมีบ้างที่อยู่ใน10อันดับแรก อย่างขัตติยาสวัสดิผล
อืม
ซึ่งยังได้ลำดับดีกว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ฮ่าฮ่า
ลูกสาวเสแดง6ณัฐวุฒิ7
ขี่คอณัฐวุฒิอยู่เลย
อาจจะมี2คนนี้ที่ยกเว้นแต่มันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากเท่ากับการที่ถูกมองว่าเสื้อแดงถูกทำให้สูญพันธุ์
ฮ่า เออเออ
อย่างที่เราพูดเมื่อวานแล้วนะ หมอเหวงนี่ไปลำดับ55เลย
อืมอืม
ได้ก็บ้าแล้ว <laughs> นะฮะระดับเนี้ยลำดับเนี้ยแล้วนอกจากนั้นนะ
นิคมไวยรัชพานิช
ก็
รองประธานนะรองประธานสภานะ18นะฮะ
ครับ 28สุธรรมแสงประทุม29ก่อแก้วพิกุลทอง
ค่ะ ประพัฒน์จงสงวน26นะ
แล้วก็ นรวิทย์ล่าแหล่ง46เมียอลิสมัน40ลพิพันธ์พงษ์เรืองรอง
พยัคฆ์ปั้นเกต41เหวงโตจิราการ 55วิภูแถลงพัฒนาภูมิไทย56เป็นต้นเขาก็บอกว่าเนี่ยคือการที่เปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วเขาบอกว่าไอ้รายชื่อบัญชีรายชื่อเนี้ยถูกกำเป็นความลับมาโดยตลอดจนกระทั่งมีการยื่นเข้าไปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยบรรดาคนที่มีรายชื่ออยู่ในอันดับจัดวางที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะทุกคนช่วยพรรคหาเสียงในพื้นที่ต่างๆไปอย่างต่อเนื่องแต่กลับต้องมานั่งลุ้นว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะถึงลำดับตัวเองหรือไม่แล้วก็มีบางคนบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันต้องใช้บุคคลที่มีประสบการณ์มาช่วยพูดในสภาเป็นเรื่องสำคัญดูจากรายชื่อแล้วถ้าจัดอย่างเงี้ยคงไม่มีความหมายอะไรแล้ว
ครับ ครับ อืม
ถ้าคิดว่าจะเอาคนใกล้ชิดหรือเพื่อนลูกๆมาเป็นสสอย่างนั้นก็ให้เพื่อนลูกๆหรือคนใกล้ชิดลงพื้นที่หาเสียงกันเอาเอง
อ๋อ
อยากจะรู้ว่ามีคะแนนหรือเปล่าเดินลงพื้นที่เนี่ยมีชาวบ้านรู้จักไหม นี่จากใจเสื้อแดงบางคน
ครับ บางเว็บไซต์พาดหัวบอกโอดลั่นทุ่ง ปาร์ตี้ลิสต์ทสช.เป็นไปได้ยังไงเดีย หมายถึงลูกสาวเสือแดงเดียขี่แม่ทัพเต้น
แม่ทัพเลยนะ
แม้จะเป็นแค่ลำดับเดียวนะแต่มีความหมายอย่างยิ่งถูกไหมครับโอเคครับ เขา
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
อ้างรายงานว่า บัญชีรายชื่อของทสช.ที่ออกมาครั้งนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ สร้างความประหลาดใจให้อดีตสสที่เป็นผู้ใหญ่เพราะว่าที่ผ่านมาหลายคนช่วยงานพรรคมาอย่างต่อเนื่อง ช่วยเรียกคะแนนเสียงให้พรรคได้เป็นอย่างเป็นกอบเป็นกำแต่กลับถูกจัดวางไว้อยู่ในลำดับท้ายๆ
ค่ะ
ในขณะที่เด็กรุ่นใหม่กลับถูกวางไว้ในลำดับต้นๆซึ่งไม่ต้องมานั่งลุ้นเพราะว่ามีโอกาสสูงที่ได้เป็นสสอย่างแน่นอนแม้แต่นางสาวชยิกาวงศ์นภาจันทร์หลานสาวยิ่งลักษณ์ก็ยังถูกเบียดลงมาอยู่ที่อันดับ 11 คนที่ถูกวิจารณ์หนักสุดคือลูกสาวเสแดงนางสาวขัตติยาโสติผลผู้สมัครลำดับ 6 และนายคณาพจน์โจมฤทธิ์ผู้สมัครลำดับ 8 ทั้งสองคนถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่มีความใกล้ชิดกับลูกของทักษิณและ อดีตนายกยิ่งลักษณ์อย่างมาก อดีตสสบางคนถึงกับบอกว่าทั้งสองคนสามารถเรียกคะแนนให้กับพรรคได้ขนาดไหนกันเนี่ยแม้แต่ณัฐวุฒิใสยเกื้อประธานกรรมการรณรงค์หาเสียงของพรรคถูกจัดให้อยู่ในลำดับ 7 ซึ่งต่ำกว่าลูกสาวเสแดงอีกทั้งที่เป็นแม่ทัพออกหาเสียงไปทั่วประเทศแบบนี้ไม่ถูกต้องไม่ให้เกียรติกันเอาคนหาเสียง ไปอยู่ท้ายๆ
อืม
เอาคนหาเสียงเป็นไปอยู่ท้ายๆเอาคนหาเสียงไม่เป็นมาอยู่ต้นๆเลขาคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงได้อันดับดีกว่าประธานได้ยังไง มีอีกหลายคนข้ามหัวกันไปหมดบางคนแทบไม่รู้จักหน้าเจอหน้ายังไม่รู้ว่าใครแต่กลับมีรายชื่อพรรคนี้เขาไม่ดูหน้าเขาดูนามสกุลใช่ไหมคุณเก๋ครับ
ก็ดูสิทสชไม่เห็นนะไทยรักษาชาติมาจากอะไรทักษิณชินวัตรป่ะ
ครับ
<laughs>
โอเค